สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆ มาเข้าชมอะคาเดมี่บ้านสิงห์อารีนานะครับ มาดูน้องๆเยาวชน มาซ้อมบอลนะครับ วันนี้ก็มา รับบทเป็นโค้ชสอนน้องๆด้วยนะครับพาเพื่อนติดตามชมกันครับ ครับ ครับผม นี่ครับบรรยากาศบ้านสิงห์อารีนาครับเชิญชวนเพื่อนทุกคนนะครับ ว่างๆก็มาชมมาเล่นฟุตบอลกันได้นะครับออกกำลังกายกันครับเด็กๆของเรานะครับ มาซ้อมฟุตบอลกัน นี่ครับ ครับ ก็น้องๆทุกคน ตั้งใจซ้อมฝึกซ้อมกันไปอย่างดีนะครับ ซ้อมๆกันก็ว่างๆเพื่อนๆทุกคนก็มีโอกาสก็มา มาฝึกซ้อมฟุตบอลกันนะครับออกกำลังกายกันนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับพบกับพี่ท่อครับพี่ท่อประดับพันธ์จุลยานะครับ อดีตนักเตะทีมชาติ
ส่งให้เพื่อนแล้วแตะมาอ่ะไปเลย
อ่ะเรา
ไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเร็วๆเลี้ยงเออหลังเท้าเนี่ยเออล็อกของให้ได้ของไม่เป็นไรมาของมาเงยหน้ามองเพื่อนส่ง ส่งเรื่อย อย่าลองหลังดิเดินออกมาลองนอกเลยเนี่ยคนต่อไปเดินตรงนี้ดิตรงเนี่ยเนี่ยเดินเลยยืนเขาเดิน ค่อยๆทำสิครั้งแรกไม่เป็นอย่างนั้น นะเออจับให้อยู่ เลี้ยงไปไปเลยไม่เป็นไรเลี้ยงไป เออแตะไปเออหักก่อนเออไป ง่ายๆของมา อย่าเลยนี่นี่จุดหมายเราอ้อมตรงนี้ได้ไม่เป็นไรแรกๆมันเป็นธรรมชาติ ให้เลย
นี่ครับ โค้ชโค้ชพี่ท่อของเราก็ติวน้องๆไปอย่างดีนะครับ ด้วยความสนุกสนานนะครับ
เบาเบาๆยกไป ไปแตะให้ได้ดิอย่าอย่าติดใจได้เลย มองหน้ามองให้เพื่อนเออ
นะครับเบาๆค่อยๆ
เบา
เบาๆ
ยกตัวไปเบาๆเออค่อยๆวางก่อนนะค่อยๆไปไม่ต้องรีบค่อยๆไปก่อนให้ชินก่อนเออไม่ต้องรีบ ให้มาเบาๆเออมา ยกไปเลยทำคล่องแล้วยกเลยเบาๆยกไปขวาทางนี้แตะขวาทางนู้นแตะซ้ายเออขาขวาเออแล้วเป็นอย่างนี้มันก็ธรรมชาติอย่าบังคับมันเนี่ย บอกไว้จะถึงแล้วจะมีจุดหมายแล้วเงยหน้ามองเพื่อนแต่เบาๆ ถูกต้องนั่นแหละให้เออฮึบ จับไปอยู่ตัวเล็ก รีบมา
เฮ้ยหนึ่งเก้า
เร็วฮึบออกมาดูบอลด้วยอ่ะให้แน่นๆให้ตรงๆเฮ้ยตรงนี้ฮึบมาเออเร็วออกมาเลยฮึบให้ เยี่ยม ฮึบไปฮึบเยี่ยมไปเลยอ่ะเร็วฮึบถอยมาเร็วฮึบวิ่งเร็ว เฮ้ย เฮ้ยเร็วโอ้โหช้าจริงไล่ไล่เร็วเร็วออกมาเร็วเลยเออคุณต้องสไลด์เร็วๆตรงนั้นนะ ออก ปรับให้ได้เฮ้ยมันแม่นเตะไปไหนก็ยังอย่ารีบดิคุณต้องปรับให้ได้นะเร็วคุณคุณต้องปรับ วิ่งมาให้แม่นเออต้องปรับแม่นตลอด เบามือแรงเออเร็ว เร็ว ปึ๊บออกไปเร็วเออสไลด์มาเร็วเออเอออย่าแรงดูน้ำหนักดีๆ เออเร็วออกมาเลย ปึ๊บมาปึ๊บเออ เร็ว ไม่ต้องรีบออกมาดิให้เขาเตะบอลก่อน ไอ้มาไปเลย ปึ๊บเตะให้ได้ ออกปังวิ่งมาเตะแล้วไปเออเร็วเร็ว เฮ้ยเร็วดิต้องออกจากหลักก่อนดิเฮ้ยไม่ต้องรีบเออทำทันดิเฮ้ย ไม่แม่นเลยเดี๋ยวเตะอย่างเดียวไม่เอาต้องเอาแม่นด้วย
นี่ครับเพื่อนๆครับบรรยากาศบ้านสิงห์อารีนาครับ ก็มีน้องๆเยาวชนมาซ้อมฟุตบอลกัน มาฝึกฟุตบอลกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับว่างๆก็มาเตะฟุตบอลกันนะครับ